สนับสนุนโดยแลคตาซอยเอ็กตร้าสามร้อยเขย่าดูจะรู้ว่าเต็มกล่อง
วันนี้เป็นธุรกิจจากความชอบส่วนตัว แล้วหลังจากนั้นก็เรียกว่าหาความรู้เพิ่มเติม ก่อนที่จะพัฒนามาเป็นห้องเสื้อ ซึ่งรับบริการในการที่จะตัดชุดวิวาห์แบบย้อนยุคนะคะ ก็ประมาณยุค หกสิบ นี่น่าจะมีค่อนข้างเยอะทีเดียว ปัจจุบันเธอมีถึง สี่ร้อยห้าสิบ แบบ เรียกว่าห้องเสื้อเธอใหญ่พอสมควรเนี่ยนะคะ นี่ถามว่าการที่จะทำธุรกิจประเภท niche market นี่เขาเรียกว่า niche market คือจะต้องคนชอบจริงๆ แล้วก็ต้องหาตลาดให้เจอ และยิ่งชุดวิวาห์นี่มันใช้ไม่ได้บ่อยครั้งในชีวิต วิธีคิดในนี้สำคัญมาก อาจจะนำไปใช้สำหรับธุรกิจอื่นๆ ที่อาจจะไม่ใช่ชุดวิวาห์แต่มีคุณสมบัติคล้ายๆกันว่าเป็นกลุ่มเฉพาะนานๆใช้ที เราจะสามารถสร้างกลุ่มลูกค้าเป้าหมายได้อย่างไร วันนี้เป็นกรณีศึกษานะคะ ห้องเสื้อ จี จี Bridal Boutique เจ้าของกิจการอยู่คุยกับเราคุณนาตาชาราชิวงศ์นะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้โห เกิดแรงบันดาลใจเกิดไปชอบสะสมชุดวิวาห์ยังไง คือก่อนที่เธอจะมาทำห้องเสื้อเนี่ยเธอ เธอสะสมก่อน
อ่า สะสมก่อนค่ะ สะสมเล่น
อืม
ๆ สะสมเล่นๆ
สะสะสมเล่นๆ
เล่น ๆ ก็ ห้าหกร้อย ชุดนะคะ
ห้าหกร้อยชุด
ห้าหกร้อย ชุดอืม
ตอนเล่นๆ แล้วก็
อันนี้เล่น
พอจากเล่นๆเนี่ยมาผันผวนเลยบอกว่าต้องเอาจริงๆละ
ๆ เอาจริง
อ่า
ๆนะ
ตอนไหน
อ่ะ พอดีว่าเราเป็นคนชอบเนาะ เขาเรียกว่าสมบัติผลัดกันชม ถูกไหมคะ
อ่าอ่า
อืม
บางครั้งเราก็เรียกว่า มันต้องมีกลุ่มชอบเหมือนเรา ใช่ไหม
อื
แล้ว
ม
อืม
ก็เลยตอนนั้นเราเป็น partner กับพี่สาว เราก็เลยเออพี่สาวว่าเรามาเปิด
ค่ะ
เรามาเปิดร้านกันดีกว่า เรามาขายชุดแต่งงาน
อืม
เราขาย
อืม
อืม
ขายงานวินเทจดีกว่า เพื่อจะคนจะได้มีเหมือนเรา
อ่า
อ่า เราจะได้มีเพื่อนมีกลุ่มคุย
รสนิยมเดียวกันจะได้รู้ว่า
อ่าใช่
อืม
นี่แหละเราคือคือเพื่อนเขาแล้วล่ะเนาะ
ไหมประมาณนี้ เราก็ไปเปิดอันดับแรกเลย เราไม่มีความรู้อะไรเนาะ เพราะว่าเราโดยพื้นฐานเราไม่เคยทำธุรกิจนี้
อืม ค่ะ
ครับ
มันมาจากใจรักก่อน
ค่ะ
อืม
เราก็ไปเปิด เอ่อ ที่เปิดอันดับแรกเลย เราเปิดค้าส่ง
อืม
ค้าส่ง
ค้าส่งใช่
ค้าส่งชุดวิวาห์นี่เหรอคะ
ค้าส่งชุดวิวา เป็นชุดวิวาวินเทจ
อืม
แล้วก็เป็นชุดวิวานำเข้าจากต่างประเทศก่อน
ค่ะ
อืม
แล้วก็
เพราะฉะนั้นลูกค้าเป้าหมายของเราก็คือ
เปิดปีแรก สตูดิโอ
สตูดิโอหรือ
สตูดิโอ
อืม
ว่าบรรดา wedding planner ต่างๆ
ใช
ใช่ไหมอืม
่ใช่ ก็เปิดปีแรกที่แถวแถวประตูน้ำ
ค่ะ
ก็เจ๊ง <laughs> ก็
ทำไมอ่ะ
ตอนวิกฤตตอน
ม็อบใช่ไหมอ่า
ประท้วงใช่ก็
อืม
ม็อบม็อบช่วงนั้น
ปิด
ปิดถนน
หน้าร้านเราเลย เออปิดแล้วก็โอ
อืม
<laughs> อันนี้ก็เลยย้าย
เคก็เพื่อ
location ใหม่ไป
อ่าย้าย location ไปสุขุมวิทแปดสิบเอ็ด
สุขุมวิทแปดสิบเอ็ด
อืม
อ่าสุขุมวิทแปดสิบเอ็ด
อืม
เอ่อ เปิดได้
รู้สึกปีที่แล้วก็ม็อบผ่านเหมือนกันนะ
ใช่ อันนี้น้ำท่วมใหญ่
แต่ชั่วคราว
น้ำท่วมใหญ่
น้ำท่วมใหญ่
เจ๊งอีกเหรอ
ก็ ก็ขาดทุนยับเยินอีกอ่ะเออแล้ว
โอ้
อืม
ก็มาเปิดที่สามอีกก็มาเป็นคราวนี้ก็สี่คูหาใหญ่เหมือนกันริมถนนสุขุมวิท
อา ๆ ๆ อ๋อ กะว่ากลางเมืองน้ำไม่ท่วมแน่
อืม
ๆ เพราะถ้าน้ำมากทม. ต้องรีบจัดการให้เรา
อ๋อเปิดปุ๊บก็มีประท้วงอีกนะ
ใช่
จำได้ใช่ไหม
อืมใช่
อ้อ
ก็หน้าร้านเหมือนเดิมรู้สึกว่าดวงที่จะผูกกับการเมืองมากเลยเนาะ
มวลชน
เออมวลชนเป็นคนของประ
<chuckles>
<laughs> เป็นคนของประชา
ชาชน
เออ
เราเป็นคนของประชาชน
มวลชนมาหาเสมอ นะ
ใช่
อ่าใช
เออเพราะฉะ
อืม
่
นั้นโอเค นี่เราตั้งหลักใหม่แล้ว พอเราเริ่มเปิดหน้าร้านปุ๊บเนี่ย เราจะ เราจะเรียกว่าเรียกแขกยังไงว่าคนที่ชอบเหมือนเราเขาอยู่ตรงไหน
อืม
อย่างเงี้ย
อ่ะเดี๋ยว basic ย้อนกลับไปนิดนึงเราเป็นซัพพลายเออร์ใหญ่อยู่แล้วเมื่อก่อน
อืม อ
อืม
นะแต่ทีนี้เรากลุ่มลูกค้าเรามีอยู่แล้วเราทำเขาเรียกว่า marketing research ไว้เรียบร้อยใช่ไหม
า อือ ๆ ๆ อ๋อ
อืม
และอีกอย่างเราเป็นกลุ่มลูกค้าอย่างอย่างพิธีกรพูดแน่ๆว่าเป็น
ค่ะ
niche market จริงๆ
อ้าว
อืม
ใช่ฉะนั้นเราจะคัดกรองลูกค้ามา automatic
อืม
ลูกค้าที่จะมาร้านเราเนี่ยเปอร์เซ็นต์ที่เราจะปิดดีลเนี่ยค่อนข้างจะสูงประมาณ
อืม
เก้าสิบห้า เลย
อ๋อ
เพราะเขามาแล้วใช่ไหม?
เพราะว่า ใช่เพราะอีกอย่างเราไม่เหมือนใครไง
อืม
อา
เราถ้าเกิดออกจากร้านเราเนี่ยคุณไม่มีโอกาสที่อ่า
ไปหาที่อื่นคุณอาจจะ
ไม่มีแล้ว
ใช
รองเท้าสึกได้
่
เพราะไม่มีใครทำอืม
ใช่สึกเลยหาไม่เจอนอกจากคุณจะบินไปต่างประเทศแล้วคุณจะ
อืม
อา
อืม
ลงทุนบินไปไหมล่ะ
อืม
เออ อันนี้คือ
เออ
คือวิธีคิดของ ของผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี นะคะอาจารย์
ครับ
คือสร้างความแตกต่างไปเลย
ใช่
อืม
อะไรที่คนอื่นมีเราไม่มี
สร้างความแตกต่างไปเลย
อืม
อืม
อ่าเหมือนตอนอ่าเมื่อปีที่แล้วใช่ไหมเจ้าหญิงเคสแต่งงานอ๋อก็จะเป็นทรงเจ้าหญิงเคสหรือว่าเจ้าหญิงทรง
ค่ะ อ๋อ ใครแต่งงานในช่วงปีนั้นเนี่ยจะต้องคละ
อ่า โมโนโคปุ๊บ
เหมือนกันหมด
คล้าย ๆ อะไรอย่าง
อ่า
อืม
เงี้ยนะ
ทุกคนต้องเข้าใจว่าร้านนี้ต้องมีแน่นอนเพราะว่าเป็นเจ้าแม่วินเทจโอ้เจ้า
อืม
อืม
หญิงแบบโมโนโคด้วยเนาะแบบ
อืม
ตอนนั้นส่งไปกี่ชุดนะปีนั้น
อ่าใช่ อ่าชุดแต่งงานหรือว่าไงคะไอ
เนี่ยค่ะ ของเจ้าหญิงเคสเนี่ย
ไม่มีเลยในร้านลูกค้าเดินเข้ามาถามว่าอ้าวพี่ชุดเจ้าหญิงโมโนโคเจ้าหญิงเคสไม่มีอ๋อไม่มีค่ะอ้าวทำไมไม่มีล่ะคะบอก
เหรอ? อาๆ
อืม
ว่าที่คนอื่นเขามีพี่ไม่ทำค่ะถ้าเกิดเขา
อ๋อ
อืม
ทำพี่ก็ไม่ทำอืม
อา
อืม
ฉะนั้นมาร้านพี่หนู unique แน่นอนอืมอะไรเงี้ย
อา ไม่
อืม
ใช่
เหมือนใคร
นี่
ไม่เหมือนใครอ่า
ไม่เหมือนใครอืม
ๆแล้วคราวนี้การเชื่อมโยงที่เป็นเครือข่ายกับต่างประเทศ ไอ้ตรงเนี้ยเริ่มต้นอะไรยังไง
ค่ะ
นอกจากว่าอาศัยไอ้ตอนที่การส่งออกทีแรก
อ๋อด้วยความอ๋อเป็นคนสะสมชุดแต่งงานเนาะเราจะมี pattern งานวินเทจแท้ฉะนั้นมันก็จะมีกลุ่ม
ครับ อืม
อืม
ลูกค้าที่ชอบงานวินเทจบางคนชอบงานที่เรียกว่าวินเทจ remake คือชอบลูกไม้เก่าสมัย
อืม อืม
อืมๆ
ก่อนเนี่ยลูกไม้จะเป็นลูกไม้ทอมือหายากแล้วสมัยนี้
ค่ะ
หาไม่ค่อยได้
อืม
เดี๋ยวนี้เป็นเครื่องหมดแล้ว
เราก็ ตอนนั้นเราก็เก็บหมดเลยนะลูกไม้ทอมือชุดมันก็พังบางตัวอายุร้อยกว่าปีเรา
ครับ อืม
อืม
ก็จะตัดเก็บลูกไม้ทอมือไว้แล้วคราวนี้เราก็มา
อืม
mix and match ใหม่ก็จะมีกลุ่มลูกค้าประเภทนี้ก็จะมีแค่ชุดเดียวเหมือนกัน
อื
อืม
อ่าอันนี้ก็จะเป็นกลุ่มพิเศษเลย
ม การเป็น Niche แล้วก็เป็นกลุ่มเฉพาะ
อืม
เห็นเลยว่าลูกค้าเป้าหมายของเธอมีตังค์ค่ะ
อืม
หากลุ่มเจอเลยแหละ
ที่จริงเราไม่ได้สูงเลยนะราคาไม่สูงแต่ก็ไม่ให้ลดไม่ลดราคา
เหรอ? แต่หมายถึงว่ารสนิยมคนที่จะชอบประเภทเนี้ยต้อง
ใช่
ต้องพอสมควรแหละ
ก็ก็ก็นิดนึงนะคะ
อื
เนาะเพราะว่าเราเราไม่อยากเหมือนใครเราก็ต้องจ่ายในราคาที่
ม ๆ อืม
นิดนึง
ใช่แต่การ คงไม่ใช่เฉพาะชุดวิวาห์ เพราะว่าเธอก็จะมีชุดราตรีด้วยนะอาจารย์
ครับ
เพราะการแต่งงานนี่บางที บางคนอาจจะได้ หนึ่ง ครั้ง บางคนอาจเต็มที่ สอง ครั้งเนาะ
แต่ว่าแขกไป
จัดงานแต่งนะคะไม่จัดอีเวนต์
ในงานเนี่ยมันเยอะ
อา เพราะแต่แขกที่ไปก็จะ
<laughs> แต่งกันหลายรอบ
ใช่
ต้องนะ รักษาโทนของงาน
ใช
ใช่ไหม
่
ใช่
ก็คือกลุ่มลูกค้าเป้า
อืม
ปกติลูกค้าก็จะมีคอนเซปต์งานขึ้นมาก่อนเลย
หมายของเราเหมือนกัน ใช่
เจ้าเจ้าสาวโทรมาเอาพี่คะ
อืม
หนูหนูแต่งงานแบบแนววินเทจนะคะเอ่อขอโทษนะคะไม่ทราบหนูอยู่ยุคไหนนะคะ
อือ ๆ ๆ อาคศ.
เออหนูชอบอ่า
เท่าไร อา
อืม
เอ่อมันวินเทจเนี่ยบอกอ๋อวินเทจมันรวมมิกไม่ได้นะคะหนูต้องบอกมาหนูอยากได้อะไรหนึ่งศูนย์
อืม
สองศูนย์ สามศูนย์พี่มี
อาๆ ๆ
อืม
ตั้งแต่ seventeen hundred ขึ้นมาเออ
อ๋
อืม
ศตวรรษที่เจ็ดสิบแปดพี่มีหมดอ่ะหนูจะเอายุคไหนฉะนั้นหนูธีมงานให้พร้อมแล้ว
อ อา
อืม
ไม่งั้นเดี๋ยวมันไปคละยุคแล้วจะงงใน
ค่อย ใช่แล้วหนู
อืม
งาน
จะคอนเซปต์เต็มที่แต่คนไทยจะชอบประมาณเจ็ดศูนย์ค่ะ
อืม อือไอ้ที่
หก
อืม
โปร่ง ๆใช่ไหม?
ศูนย์เนี่ยค่ะประมาณเนี่ยเจ็ดศูนย์
อ๋อ
หกศูนย์แล้วงานเบาๆเบาๆอย่างนี้มันเป็นทรงวิกตอเรียละ
ครับ
ค่ะ
ขนาดนั้นก็ไม่ไหวใช่ไหม?
เออเราได้ความรู้เหมือนกันนะอาจารย์
อ่ะอันนี้ที่จริงมีกลุ่มลูกค้าจะมีเขาเรียกว่าอันนี้พวกชุดแต่งงานแนวโกธิก
มีไหมขนาดนี้ไหม?
อ
อืม
เขาเรีย
า
อืม
กพวกนอกกรีก
อืม
แต่งงานจริงๆนะคนแต่งนะ
เอ๊ะเราสอง คนสนใจเป็นพิเศษอาจารย์ เพราะเป็นเรื่องที่แปลกนะ
จริงๆมีลูกค้ามีลูกค้า
เราไม่เคยคิด
อืม
คิดถึงเรื่องพวกนี้อืม
แต่งงานแล้วคือเขาไปแต่งหน้าหลุมศพเลย
เอาล่ะที่พูดมาทั้งหมดเนี่ย
เขาแต่งนะ
แนวคิดอะไรต่าง ๆ หรือความรู้ที่พูดถึงยุคสมัยอะไรต่าง ๆ เนี่ย มาได้ตอนที่ว่าสะสมหรือว่าก่อนสะสม
ตกได้ตอนที่เราสะสมด้วยนะเพราะงั้นเราก็ที่จริงเรา
อืม
ชอบก็ศึกษาเรียนรู้แล้วก็ไปเรื่อย
มีความสุขว่าเราบางครั้งเนี่ย เราซื้อชุดมาเนี่ยเจ้าของเนี่ยส่วนมากก็จะ
อืม
ๆไปแล้ว
เรียบร้อยนะเรียบร้อยเรียบร้อยแล้ว
<chuckles>
ก็บางครั้งมันก็มีตำนานเป็นของมัน
อืม
อา
เนาะเราเรา
มีเรื่องเล่า
อ๋อ
รู้สึกได้ถึงเจ้าของเลยอะจริงๆบางคนเนี่ยเวลาเราได้ชุดของเขามาเนี่ยอยู่ในกล่องเลยนะบางครั้งก็มีแบบคำพูดออกมาด้วยในกระดาษเนี่ยมันแบบ
มีเรื่องเล่า อืม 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 มีเรื่องเล่า
อืม
มันซึ้งมากเลย
นะ
อืม
ใช่บางคนก็บางคนชอบนะลูกค้าบอกพี่หนูต้องมันเก่ามากนะน้องแต่หนูชอบพี่หนูได้ไอ
โอ้โฮ อืม
ไอของวินเทจจริงๆ
ไม่พอชุดต่าง ๆ ที่เก็บไว้เนี่ย พวกนี้คือไม่ขายอยู่แล้ว ที่ได้มาตาง
ปก่ติแล้วจะไม่ขายนี่หวงหวงมากเลย
ๆเนี่ย อาเพราะหวงมาก
อืม
อืม
ท้ายที่สุดเนี่ยมันจะต้องกลายเป็นพิพิธภัณฑ์ หรือเป็นอะไรต่าง
อา
ๆ ไหม คิดไว้ไหม?
อาจจะนะ
ถ้าเราไม่มีเรา ถ้าไม่มีเรา
ถ้าไม่มีเราก็อาจจะนะเพราะนี่จริงๆก็ไปไปประมูลแข่งกับผู้พิพิธภัณฑ์มานะมีชุด
อืม
อือ ๆ ๆ
หลายชุดเนี่ยมีแค่สองตัวในโลกเราก็ไปแข่งประมูลออกมาชอบ
อืม
แข่งที่
ชอบ
ที่แพงที่สุดที่คนไทยอย่างเราเนี่ยไปสู้เขาได้เนี่ยประมาณเท่าไรราคา
ล้านต้น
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 ๆอืม
ชอบชอบเป็นการส่วนตัวจริงๆ
ๆอืม
ก็มีนะมีอยู่ชุดหนึ่งก็คือที่จริงประมูลมาเนี่ยประเมินราคาไม่ได้เลยเพราะมันเป็นแค่ประมาณมันเป็นแค่สองตัวในโลกใช่ไหมเราก็
อือ ๆ ๆ ๆ ค่ะ
อืม
โอเคเราคิดว่าเอ้ยสมบัติผัดกันชมเนาะเพราะว่าเราจะเก็บคนเดียวมันก็จะอยู่แค่อยู่ในกล่องของเรา
อือๆ อือ ๆ ๆ ๆ
อืม
เราก็ให้เจ้าสาวเช่าอะไรอย่างเงี้ยโดยราคาที่ไม่ได้สูงเลยเวลาเราเห็นเขาใส่แล้วเขามีความสุขเรามีความสุขนะสิ่งที่เราได้มาคือความสุขด้วย
อืม อา
อื
ไม่ใช่
อืม
ม
เงินค่าตอบแทนอย่างเดียว
วันนี้คือเป็นธุรกิจเดียวที่ ที่ทำมาหากินอยู่ หรือว่าต้องมีธุรกิจอื่นไหมคะ เพราะว่าธุรกิจจากความชอบจริง ๆ มัน บางทีมันเลี้ยงตัวเองไม่ค่อยได้นะอาจารย์ ชอบอย่างเดียวไม่พอนะ
ก็เราทำส่งออกด้วยนะคะเมนจริงๆอ่ะ
อ
อ
ทำส่งออก
าเมนคือส่ง
ืม
อ่าแต่ถ้าเกิดทำเช่าเนี่ยทำให้ตายรวยยากมากเลย
ออก ใช่ไหม
ยากใช่ไหม?
ที่จริงอ่ะธุรกิจ
กว่าจะหาคนชอบแบบเราเจอ
ธุรกิจห้องเสื้อเนี่ยผลกำไรจะได้จริงๆคือว่าปีที่สี่ฉะนั้นคุณต้องยืนให้ได้ถึงปีที่สี่นะคะอันนี้เรื่องจริงเลยใครยืนไม่ถึงปีที่สี่เนี่ย
อืมอือ ๆ ๆ ไปก่อน
ไปก่อน
ตั้งเต็มเจ๊งเลยนี่เรื่องจริงเพราะหนึ่งต้นทุนสูงการทำธุรกิจนี้
อาๆ อ
อืม
เงินมันติด
า
อืม
เพราะว่าคุณต้องดักลูกค้าได้ทุกแนว อย่าง
อา
อืม
ลูกค้าเข้ามาที่ร้านเนี่ย คุณจะเอาอะไร modern เราก็มีนะ
อืม
อืม
modern เอยคลาสสิกแขนคุณใหญ่หนึ่งส่วนสองส่วนสามส่วนสี่ห้าส่วนเต็มแขนมีหมดเลย
อืม
คือดักได้เรามีให้เลือกนะตอนนี้ในโชว์รูมเลยนะคะ
อืม
อือ ๆ ๆ ๆ
เพราะโชว์รูมเรามันสี่คูหาเนาะ
ค่ะ
ครับ
ตอนนี้เราเปิดชั้นหนึ่งกับชั้นลอย แต่เราจะเปิดทั้งหมดสี่ชั้นครึ่งถ้าสี่
อืม อื้อฮือ
อืม
ชั้นครึ่งเราจะบรรจุชุดได้ทั้งหมดพันกว่าตัว
อืม
ฉะนั้นลูกค้าเข้ามารอดยากพูดเลย
อืม
อืม
และอีกอย่างเรามี
<laughs>
service after service ด้วย
อ
ไม่ใช่
อืม
า
แค่คุณเช่าชุดแล้วจบนะ
อา ๆๆ
เรามีพี่เลี้ยง
อาๆ
อืม
ไปดูแลเจ้าสาวคือเป็นของขวัญ
อื
จากร้านเลยปกติเนี่ยอาจจะเป็นห้องเสื้อเดียวปะ
ม คือจริง ๆส่งไปดูชุดใช่ไหม?
ไม่ไม่
<laughs> หวงไงหวง
ดู ดูดูชุดด้วยดูชุดด้วยที่สำคัญดูชุดด้วยไม่ไม่ใช่เพราะว่าอะไรรู้ไหม
<chuckles>
พี่เลี้ยงเนี่ยดูแลเจ้าสาวด้วยเพราะทุกคนก็
ครับ
อืม
แต่งงานครั้งแรกส่วนมากจะประหม่า
อืม
เวลาเข้าห้องน้ำเอยหรือว่าจะทำอะไรอย่างเงี้ย
อือๆๆมีเทรนเนอร์ มีเทรนเนอร์
อา
เราจะมีเทรนเนอร์ส่วนตัวเลย
ส่งไปประกบ
ประกบ
อืม
อืม
ตัวเลย
อืม
ประกบเพราะว่าเจ้าสาวมีนะบางคนเมา
อืม
เมาแล้วทำอะไรกระโดดพร้อมชุดเราเลย
<laughs>
แล้วพี่เลี้ยงเรากระโดด
โอ้โฮตรงนี้แหละ
พี่เลี้ยงเรา
พี่เลี้ยงกระโดดตาม
กระโดดตามปุ๊บล็อกคอลากขึ้นมา
<laughs> เดี๋ยวชุดพัง <laughs>
เดี๋ยวชุดพัง จริง ๆ อย่างนี้เลยนะแล้ว
เอ๊ะต่อไปก็คงจะต้องมีว่า
เออ
พี่เลี้ยงเนี่ยก็จะต้องแต่งชุดเนี่ยให้เข้ากับเจ้าสาวด้วยไหม?
ต้องเข้ากับเจ้าสาวด้วยนะ
อ๋อไม่ค่ะ เราก็มียูนิฟอร์ม เพราะว่าเราเราไม่
ยูนิฟอร์มอืม
อืม
ไม่ไม่อยากเป็นใน
เดี๋ยวไปแข่งสวย
ไปแข่งเขา
ไปแข่งเขาอุ้ยถ้าเกิดเราจัดเต็มสี่เมตรครึ่งเลยอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะ
ไม่ได้อืม อ๋อ
อืม
เหยียบความสวย
ดูดูเธอเล่านี่เธอมีความสุขมากอาจารย์
มีความสุข
โอ้
คือคนทำ
ใช่
enjoy enjoy
ธุรกิจนี่ต้องแบบ <tsk> อา ใช่ ต้องเอนจอยนะ
ใช่
เป็นคนที่ตื่นเช้าทุกมาไปทำงานแล้วมีความสุข
ไม่
อ่ะเช้ามาทำอะไรดีอะไรเงี้ย
อืม
ไม่ก็แสดงว่า
เออ
อ่า พูดง่าย ๆ นะ แต้มต่อคือจะต้องมีเงินอยู่แล้วอะ มีเงินอยู่แล้ว
อา
โอ้ยพี่
ถ้าชาวบ้านไม่มีเงินเลยจะไปสะสมได้ไง
มีธุรกิจอื่นที่สามารถหล่อเลี้ยงตัว
เอาความเอาความ
เออ
เองได้อะ
ไม่เราโชคดีด้วย
อืม
อืม
ความโชคอ่ะเขาบอกว่าโอเคเดี๋ยวมีคติอยู่อย่างหนึ่ง
แต่มันเป็น supply chain กันหมดเลยนะคะอาจารย์เป็นธุรกิจที่ต่อเนื่องกันหมดเลยนะ
อืม
อืม
ใช่
ไม่ได้กระโดดอะอืม
เราไม่
อาที่ว่าโชคดี คือโชคดีอะไร เมื่อกี้ที่บอก
เขาบอกว่าคนเราเนี่ย
อืม
ทำเองเนี่ยเราจะรวยแค่สิบเปอร์เซ็นต์
อา
อืม
แล้วก็อีกเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะมาจากความโชคดี
ใช่
อืม
นะรู้ไหมความโชคดีมาจากไหน
หือ
ความโชคดีมาจาก connection
อา
ใช่
มาจากเพื่อนฝูงอ่ะเรา
อืม
ใช่
ต้องมีกัลยาณมิตร
เราเก้าสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะเรามีกัลยาณมิตรอ่ะแล้วเราเป็นคนชอบแสวงค่ะเราไม่รอโชคชะตาเข้ามาแต่เราวิ่งชนไปหามัน
ใช่ อืม วิ่งชน แล้วก็
นะ
อืม
ต้องรู้จักให้กับ
ใช่จริง
คอนเน็กชัน ยิ่งให้ยิ่งได้
อืม
เป็นงั้นเปล่า?
ก็ต้องดูกันด้วยนะจะได้หรือเปล่า
<laughs>
เราไม่
<laughs>
เพราะ
ได้กันทุ
ไม่ใช่ให้หมด
มนุษย์เราก็ต่าง
กรอบนะ
ๆนานา
ใช่ไหม?
ไม่บางครั้งอ่ะสินคนเรามันเท่ากันเราก็จะทำงานด้วยกันได้ถูกไหม
อืมๆ
อา
ถ้าเกิดเขาทำไม่ดีกับเราเขาก็จะได้แค่ครั้งเดียว
อา
อ่าฉะนั้นเรา
อืม
ต้อง
ให้โอกาสคนแค่ครั้งเดียวอยู่แล้ว
วันนี้นอกจากวิธีคิดธุรกิจ
อืม
Niche Market แล้วเราได้วิธีคิดในการใช้ชีวิตจากเธอคนนี้ด้วย
ใช่
ใช
นะคะ
่
การโตได้ต้องไปพร้อมเพื่อน ถ้าใครที่คิดว่าฉันคบเธอแล้วฉันต้องรวยก่อน แล้วฉันไปก่อนในส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยโตกันหรอกค่ะ
อืม แล้วก็
นะ
เออใช่
ความแปลกที่บอกว่าสะสมสมบัติผลัดกันชม
อืม อา
ไอ้สิ่งต่าง
เออ
ๆ นี้มันก็กลายเป็นเบื้องหลังลึก ๆ ของธุรกิจที่ทำให้สำเร็จใช่
ไม่งั้นเดี๋ยวทำธุรกิจนี้ไม่ได้อาจารย์ เพราะว่าพอเริ่มของฉันแล้วเนี่ยมันจะหวงจะวางไม่ได้
ไม่ได้หวงอืม
อ่าใช่ใช่นี้เรื่องจริง
ไปประมูลมาโอ้โฮ
มันจะวางไม่ได้
เป็นล้านเนี่ย แบบไม่ยอมให้เช่า
โอ้โหบ้าบอคอแตกเลยเวลาประมูลจริงโอ้
เนาะ
ใช่ไหม
โหแบบเมามันมากเลยนะวิญญาณจนบางครั้งเนี่ยเพื่อนที่ไปด้วยต้องล็อกมือเอาไว้
วิญญาณเข้าสิงเลยใช่ไหม?
อืม
บ้าไปแล้วจะเอามาทำไม
อืม
อืม
เยอะแยะเนี่ย
อืม
อืม
เช่าตึก เช่าตึกเก็บชุดอย่างเดียวแล้วค่าซักแห้งไม่ใช่ถูกๆนะเราต้อง
ค่ะ อา
อืม
เอาน้ำยาพิเศษลงมาด้วย
อา
เพราะว่าต้องเก็บชุดอย่างดีใช่
อืม
อือฮึ
ไหมคะเพราะว่าชุดชุดเก่าเนี่ยมันต้องลงน้ำยาเพื่อจะไม่ให้มีความสึกหรอ
อืม เสียดายเวลาน้อยอาจารย์
ใช่ไหมเออใช่
ไม่นิดเดียวนิดเดียว
อาจารย์
ผู้ชมคงถามบอก
หือ
สมมุติว่าเช่าชุดนี้
เออ กี่ตังค์
ต้องมีเงินสักเท่าไหร่
กี่ตังค์กี่ตังค์
เอาความจริงไหมที่จริงอ่ะที่ร้านเอา
อือๆ
อ่า
แจ้งให้ทราบเลยบอกทุกคนเลยลูกค้าชอบต่อ
อือ ๆ อืม
อืม
รองราคามากเลยเราบอกว่าที่จริงเมื่อก่อนติดป้ายเลยนะไม่รับต่อรองราคาทั้งสิ้นราคา
อา อืม ห้ามต่อ อืม
อืม
ที่แจ้งคือราคาเน็ต
อืม
ของเราราคาเริ่มเช่าราคาเริ่มที่ หมื่นห้าพัน สูงสุด ห้าหมื่นห้าพัน
อืม
แล้วถ้าเกิดแพ็กเกจเนี่ยเรามีอยู่แค่หนึ่งแพ็กเกจแพ็กเกจเดียว
อืม
อืม
ไม่อยากปวดหัวเยอะไง
อา ๆ ๆ
อ่าก็ก็จะมี ห้าหมื่นห้าพันห้าร้อย ก็จะได้ทั้งหมดหกชุด
อืม อืม
ก็คือชุดวันพี
อา
สองชุดบ่าว
อืม
อา
สาวชุดไทยสองชุดบ่าวสาวแล้วก็ชุดวันจริงบ่าวสาวแต่สูทเนี่ยเราตัดแล้วก็ให้ไปเลยนะ
อ้อ อา อ้อโอ้คุ้มคุ้ม
ไม่ต้องมาให้ไม่รู้จะเอามาทำไม
อืมคุ้มคุ้ม
คุ้มคุ้ม
ใช่ไหม
คุ้ม
อืม
ใช่แล้วก็เราก็ส่งพี่เลี้ยงไปดูแลด้วยอันนี้เป็นของขวัญจากร้านเพราะว่าห้องเสื้อเราเลย
แหมประหนึ่งว่าตัวเองเคยแต่งนะ
อืม
ไม่นี่เชื่อไหมนี่พิธีกรเชื่อไหมว่าห้องเสื้อเราอาจจะเป็นห้องเสื้อเดียวนะที่ได้การ์ดแต่งงานอะ
<laughs> เยอะที่สุด
จริงได้ทุกคู่แล้วเราต้องใส่เงินเอ้ย
อืม อา
เราเพิ่งรู้ว่าเราจะต้องเราเราเป็นห้องเสื้อที่เราต้องได้ซองด้วยเราก็เลยจะใส่เงินก็จะดูน่าเกลียดใช่ไหมคะเราก็เลยเป็นของขวัญเราก็เลยส่งพี่เลี้ยงไปเป็นของขวัญคือดูแลคู่
อา อา อ๋
อื
บ่าวสาวใช่โดย
อ
ม
ไม่ชาร์จค่าบริการด้วย
น่ารักมาก
อืม
ใช่
เวลาหมดเสียแล้ว เดี๋ยวใครสง
เสียดายเนาะ
สนใจจะคุยกับเธอต่อ
เชื่อมโยง
Social Media ของเรามีอยู่ เดี๋ยวจะให้ทีมงานช่วยอธิบายความหมายของ Social Media ที่ว่าไปคุยกันต่อ เพราะดิฉันเองก็ยังไม่ค่อยมีเวลาลงไปดูอาจารย์
ครับ
รับปากว่าจะดูแล้ว เดี๋ยวจะต้องไปดูให้ได้นะคะ วันนี้คุณนาตาชาราชิวงศ์แขกรับเชิญอาจารย์สุขุม ดิฉันสุภาวดีลาไปก่อนงั้นอาจารย์สุขุมพรุ่ง พรุ่งนี้มาใหม่นะคะวันนี้เรา
ครับ
โอเค
เวลาหมดจริงๆ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ